ครับผมสวัสดีครับก็กลับมาพบกับผมกับช่างต้นกันอีกเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้วันอาทิตย์ที่ 6 พฤศจิกายนนะครับเราก็ได้กลับมาอยู่ที่หน้างานของ พระประแดงนะครับผมฝั่งพระประแดงก็คืองานสร้างโรงจอดรถขนาด6x6 ตรงบริเวณด้านนู้นนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของงานเพิ่มเติมนะครับก็ ความจริงต้องเสร็จแล้วต้องเสร็จแล้วตั้งแต่อาทิตย์ก่อนนู้นนะครับแต่พอดีว่าคำนวณแผ่นขาดนะครับผมก็ตอนนี้เราได้สั่งแผ่นมาเสริมเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะทำการปิดแผ่นตัวนี้วันนี้จะจบงานทั้งหมดนะครับปิดแผ่นตรงนี้นะครับแล้วก็จะขึ้นหลังคาโรงจอดรถภายใน1วันพร้อมมุงให้เสร็จภายในวันนี้นะครับผมเพราะว่าขนาด6x6 นะครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นบริเวณของที่เราจะทำการสร้างนะครับแล้วก็ นะครับผมถ้าเดี๋ยวยังไงผมขอตัวไปเซ็ตเครื่องมือก่อนแล้วเดี๋ยวเตรียมตัวที่จะขึ้นโครงหลังคาทั้งหมดเลย ครับผมตอนนี้ก็เราก็ได้ทำการยกเสาที่เป็นในตัวของโครงสร้างโรงจอดรถมาแล้วนะครับก็จะเป็นเหล็กกล่องกัลวาไนซ์ขนาดหน้า4นะครับผม4x4นะครับหนา 1.8 มิลนะครับก็จะตั้งด้านหลังตรงนี้จะมีเสาจะมีความสูงอยู่ที่2.50 เมตรนะครับแล้วก็ตรงด้านหน้าจะสูงอยู่ที่3 เมตรนะครับจะตั้งทั้งหมด4เสา ก็เดี๋ยวเราทำการถอดออกแล้วเดี๋ยวจะเอาปูนเทเกาด้านล่างก่อนแล้วก็แผ่นเพจทับเสร็จแล้วปุ๊บก็ไขน็อตอัดแล้วก็ตัดเสาตั้งเพื่อเชื่อมกันเลยครับผม ครับผมตอนนี้เราก็ได้ทำการตั้งเสาหลังเรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นเสาตัวแรกนะครับแล้วก็พ่อตอนนี้พ่อกำลังตัดเหล็กกล่อง2x6 เพื่อทำเป็น เสวางบนหัวเสานะเอาไว้รับจั่วด้านบนนะครับผมก็เดี๋ยวพ่อตัดเสร็จเดี๋ยวจะยกขึ้นแล้วมาถ่ายอีกทีครับ ตอนนี้เราตั้งเสาคู่หน้าที่เป็นด้าน3เมตรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็คู่หลัง2.50 เมตรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีระยะห่างจากขอบปูนด้านนี้เข้าไป1เมตรนะครับแล้วก็ตรงระหว่างเสา2ต้นจะอยู่ที่4 <coughs> อยู่ที่4เมตรนะครับผมแล้วก็ ปลายจั่วจะยื่นไปอีก1เมตรนะครับผม เดี๋ยวเราจะทำการวางเหล็กคานบนแล้วก็เดี๋ยวจะวางจั่วด้านบนกันต่อเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นเหล็กทำจั่วนะครับจะใช้เป็นเหล็กกล่องกัลวาไนซ์2x4นะครับก็คือเดี๋ยวจะวางพาด ระยะ150นะครับ จนถึงด้านครบ6เมตรเสร็จแล้วปุ๊บจะมีแปลนอยู่ข้าง3วางทับบนอีกชั้นหนึ่ง ก็ <coughs> ตอนนี้กำลังให้แม่บ้านเขา วัด ขีด วัดไม่ใช่วัดที่พูดผิดเช็ดทำความสะอาดก่อนนะครับเพราะว่าตากฝนตาก น้ำค้างหลายวันนะครับมีคราบน้ำเยอะก็เช็ดออกในระดับหนึ่งเสร็จแล้วปุ๊บเดี๋ยวจะวัดขีดตำแหน่งของการวางแปนะครับผม นี่เจ๊ใหญ่ ถัดตูดไปนี่คือเจ๊ใหญ่ช่างจันช่างนันนะครับผม <laughs> ครับผมตอนนี้เราก็ได้ทำการวางจั่วนะครับวางจั่วเสร็จแล้วก็วางแปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ระยะของแปจะอยู่ที่1เมตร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 ทั้งหมดนะครับแล้วก็ตรงจุดที่เป็นรอยเชื่อมจะเห็นมีสีต่างกันเห็นไหมครับก็คือเราจะ หลังจากเชื่อมเสร็จจะเอาสีสเปรย์ที่เป็นสี silver gold หรือสี zinc นะครับพ่นทับเข้าไปเพื่อป้องกัน ไม่ให้มันผุนะครับแต่ถามว่าผุไหมผุนะครับแต่ว่าให้มันเกิดช้านะครับผมตาม สไตล์ทีมงานส.สุขนันท์การช่างนะครับผม ก็ ไม่รู้ว่าจะมุงทันไหมนะครับเพราะลักษณะเศร้าอ่ะมุงเสร็จปุ๊บน้ำฝนอาจจะลงมาเทสได้นะครับผม แล้วก็ตอนนี้อันนี้ก็คือแผ่นเชิงชาย ก็คือเป็นไม้ฝาเชอร่าเดี๋ยวเราก็เอาแปะกับ เหล็กเลยนะครับผม นั่นเดี๋ยวเตรียมตัวเอาแผ่นหลังคาขึ้นมุงกันเลย แล้วก็ส่วนสำคัญเพื่อนๆเคยเห็นการทำแบบหล่อตีนเสาไหมครับผมนี่คือช่างหมูนะครับผมช่างหมู <laughs> ลักษณะนั่งยองๆไม่ไหวแล้วนะครับผมนั่งกับพื้นแม่งเลย <laughs> หมดแรงนะครับผมหมดแรง เอาเตรียมแผ่นหลังคามาเลย นี่นะผมก็คือปกติจะใช้ไม้หน้าสามนั่นแหละครับแต่ว่าพอดีมีเหล็ก ก็เลยเอาเศษๆมาตัดเพื่อมาทำตัวแบบ ล้อมตีนเสานะครับแล้วก็เทคอนกรีต เข้าไปข้างในเพื่อ ลดโอกาสลดความเสี่ยงที่มันจะผุให้น้อยลงที่สุดนะครับผมน้อยลงนะครับผมไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่เกิดนะครับ นี่จะให้ดูโครงสร้างนะครับก็คือตัวอาเสที่วิ่งเวียนหัวเสานะครับจะเป็นเหล็กกล่องขนาด2x6 หนา 1.8 มิลนะครับผมส่วนตัวจั่วตัวนี้จะเป็นเหล็กกล่อง 2x4 หนา 1.8 มิลเช่นเดียวกันแป้ก็คือ1นิ้วครึ่ง3 1.8 มิลเหมือนกันนะครับผมเสาด้านหลังจะมีความสูงอยู่ที่2.50 เมตรนะครับก็คือจากพื้น นะครับถึงหัวเสา2.50 เมตรแล้วก็เสาด้านหน้าจะมีความสูงอยู่ที่3 เมตรนะครับผมโดยพื้นที่เทปูนโรงจอดรถขนาดนี้จะมีความกว้างอยู่ที่6เมตรคูณ6เมตรโดยเราตั้งเสาเถิบเข้ามาจากด้านหลัง1เมตรนะครับแล้วนับจากตรงนี้ไปถึงเสาต้นหน้า5เมตร แล้วก็ยืดชายด้านหน้านะครับ มา1เมตรก็จะเท่ากับว่าพื้นที่6คูณ6เมตรเหมือนเดิมนะครับผม โอเคครับผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวไงผมไปเตรียมตัวขึ้นหลังคากับช่างแบงก์ก่อน ครับผมตอนนี้เราก็มุงหลังคา ครึ่งด้านล่างเสร็จแล้วนะครับผมก็คือช่วง3เมตรแล้วเดี๋ยวจะมุงด้าน3เมตรจากตรงด้านนี้นะครับยืดขึ้นไปที่หัวอีกชุดหนึ่งตอนนี้ แบงก์ก็กำลังไล่ ยิงแผ่นอยู่ ดูท่านะครับต้องโกงตูดเล็กน้อยนะครับไม่งั้นจะกดน็อตไม่ลงนะครับผม
สร้างแรงโน้มถ่วง
<laughs> เดี๋ยวผมแพนกล้องหน้าให้ดูดีกว่า นี่นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านบนอีกครึ่งนึงก็คือแผ่นเราสั่งหลังคาตรงจะรถมัน6เมตรแต่ว่าเราสั่งแผ่นมา3เมตร20เพื่อเอาเป็นระยะทับ20เซนนะครับมันขนส่งง่ายแล้วก็ติดตั้งง่ายหน่อย <coughs> นี่ครับผมก็ให้ช่างแบงค์รับตำแหน่งหน้าที่คอยยิงสกรูนะครับผม นี่ครับเหล็กพอเราเชื่อมเสร็จเห็นไหมครับเราก็จะพ่นสี ทั้งสองฝั่งนะครับเพราะเราเชื่อมทั้งด้านนอกและด้านในนะครับผมแล้วก็พ่นด้วยสีสเปรย์ silver นะครับผม เดี๋ยวเตรียมตัวมุงแล้วอีกทีแล้วก็เดี๋ยวด้านล่างเขาเตรียมที่จะใส่
สปอนเซอร์เข้าได้นะตัวเนี้ย
เหล็กประคองกันโยกนะครับผมอีกหนึ่งตัว
ใช้ดีครับ4 ปีไม่เคยเปลี่ยน
สแตนเล่ครับผม
สปอนเซอร์เข้าได้
สปอนเซอร์ M100 ก็ได้นะครับ เป๊ปซี่โคคาโคล่า แบงค์อันนี้จับหัวให้พอดีเลยนะ จับให้พอดีหัวเลย โหไอ เอ้ย ยิง ได้ขนาน ยิงโลด ครับผมตอนนี้เราก็ได้ทำการ มุงหลังคาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็6 คูณ 6 เมตรนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะลงไปติดเชิงชายก่อนแล้วก็จะใส่แผงครอบ กันน้ำเข้าชายจั่วนะครับผม ก็จะเป็นประมาณลักษณะนี้ครับแผงจะเป็นเม็ดชีทหนา035นะครับผม035สีอลูซิงค์นะครับก็มีความผิดพลาดนิดหน่อยระหว่าง ผมกับทางลูกค้านะครับคือสื่อสารกันไม่ค่อยตรงกันก็คือลูกค้าเขาอยากได้สีเทาแต่ว่าบอกเป็นไปในทางลักษณะของออกบอลๆนะครับบอลๆก็คือสีอันนี้นะครับผมที่เป็นอลูซิงค์ก็เลย ผมก็เข้าใจว่าเป็นตัวนี้นะครับผมก็เลยสั่งตัวนี้ออกมา แต่พี่ลูกค้าก็โอเคครับผมไม่เป็นไรก็ว่าเพราะมันก็ไม่ได้โชว์ใครเขาว่าอย่างนี้ก็เลย ตามน้ำไปเลยนะครับผมก็เป็นสีอลูซิงค์ไปทั้งหมดเพราะว่าเหล็กกล่องข้างล่างก็เป็นอลูซิงค์นะครับ โอเคครับตอนนี้ผมช่างต้นกับช่างแบงก์ก็ ยิงแผ่นเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะลงไปรีบติดเชิงชายข้างล่างกันต่อครับเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลา จะ5 โมงแล้วนะครับผมต้องรีบปิดจ็อบให้เสร็จให้ได้นะครับ ครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา 1 6 โมงจะ1 ทุ่มแล้วนะครับผม ก็เหลือติดเชิงชายแผ่นหลังอีกหนึ่งแผ่นนะครับผมก็จะเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ ต้องมา อีกหนึ่งเที่ยวก็คือมาเก็บงานทั้งหมดก็คือเท แกะแบบตีนเสาออกนะครับผมที่เราเทหุ้มแผ่นเพจไว้เพื่อป้องกันไม่ให้เหตุมันผุนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราต้องแกะตัวนี้ออกนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บเราจะมาตี แบบ เพื่อเทลีนปรับระดับไม่ให้น้ำมันขังตรงบริเวณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าจะเทแค่ตรงนี้อย่างเดียวพื้นมันจะสีไม่เหมือนกันเราเลยเททั้งแผงเลย ครับ ก็สรุปตัวโรงรถตรงนี้ก็คือเสา4x4นะครับผม ตัวอาเซตัวนี้2x6นะครับ แล้วก็ตัวจั่ว2x4เมทัลชีต 0.35 นะครับผม